ทั้งมาเลยได้ เขาดึงมาทั้งฟ้านะ
เปลี่ยนเลย
นั่น หนุ่ม หนุ่ม ไอ้นั่นลงเลย มันเริ่มแตกมั่งเลย
เห็นไหม
สวัสดีครับ พบกันแล้วครับผม สหายสายแดกครับผม วันนี้เรามาทำอะไรกันนี่
มาปิดล้อมต่อครับ
ปิดล้อมต่อนะครับ แล้วคืนนี้มาตีรังเสือครับผม ตีรังเสือนะครับผม มาแล้ว เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ มาตีรังเสือครับผม นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับผม โอเคครับผม นะครับผม มือเผาครับ นะครับ คำนี้มาเอาต่อนะครับนะ ต่อได้ ต่อหัวเสือไหมแจ็ค หัวเสือนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับผม รังใหญ่ครับผม
ออกเลย ออกเลย
เอาครับผม วางแผน วางแผนนะครับ วางแผนอยู่ครับผม นะครับ เพราะมันเป็นทางต้นหวายครับผม หวายแห้ง
ขึ้นตรงนี้แล้วนะ
หวายแห้งครับผม เดี๋ยวกำลังวางแผนครับผมว่าจะวางไฟทางไหน แนวไฟ
เอาไป
ตอนนี้น้ำพร้อมครับ โอ้ มันเป็นต้นไม้แห้งดีครับผม นะครับ เอายากนะครับผมนะ เดี๋ยวมันขบติดไฟติดอะไรพวกนี้คือลำบากครับผม กำลังวางแผนอยู่
ว่ามันปีน
มันแห้งพี่ใช่ไหม ถ้ารอให้ฝนตกก่อนก็ได้ มันเปียก ให้ใบไม้เปียกอีก
นอกจากว่าเราเอาน้ำมาดึงซากบลาบลาบลาก่อนนะ
พอเช้าที่มันออกมาแล้ว
มันออกมาเลยเท่านั้น
มาเลย หาอะไรชู
อุดรู
อุดรู เออ ใส่ได้มา มันถุงพลาสติกสำลีผ้า อยากมุดไปเลย
มาถ้าตอนเราอัดในนั้นได้ไหมวะ
เดี๋ยวเรา
ตอนที่อยู่หน้ารูเราอัดตรงนั้นพอแล้ว
เออ
นั่นเลย
นั่งไว้ตรงนั้นพอ ไม่ต้องโน่นเลยแม่นะ
มั่นใจ
แต่ว่าโดมกลัวโด
ดอกไฟ
เลย
มันธรรมดาเลยแหละ มันล้นถลาง ถ้าถลางเราค่อยซัดอัดไปได้ ถ้าเผานะ ข้างหลังอะ
มันจะไปโบเดี๋ยวเผานั้น ตาปาตาวีมัน
ถ้ามีชุดไม่เบื่อ
เอาเบื่อ
มันก็จับกลางวันอยู่ ที่ชุด
โอ้ ผมนึกว่ารังไงนะครับนะ แต่ว่านั่นแหละ
เอาเบื่อ ถ้าว่าพี่คิดว่าแกเอาเบื่อ
กิ่งไม้แห้งพี่ครับผม นะครับ ว่ามันค่อยมันจีลามไปข้างบนครับ ว่าน้ำอะไรก็ยังไม่ถึงครับผม
มดแดงมาเสลียมาก็
ไหน
นั่นตัวนึง
ไหน
นี่
นะครับ
เนี่ย
มัน
เดี๋ยวไปเลย
สองตัวนู้นมดแดงพี่นะ
แดงกินนั่นเลยอะ
อันครับผม รังไม่เอียดแล้ว ครับผม
ปืนก็ย้ายแรงมันขึ้นเลย
ครับผม ไม่เอียดแล้วครับ นะครับ แต่ว่ากลัวเผาแล้วถึงไฟมันติดขึ้นข้างบน กิ่งไม้แห้งไปครับผม
คือดีวะ
กำลังวางแผนครับผม จะทำพรือ
ไอ้จุดไอ้แน่นกันเนี่ย คือแดดออกมาเลยนี่
จะบานหรือว่าจะแห้วครับผม ไม้นี่
เอาเจ๊
ลงเลยไหม
เอามันพรือ
ตอนนั้นคอยซัดน้ำเนี่ย
ลงเลยได้เหมือนกัน
พอทำท่าติด
ก็ย้ายไปตู้ข้างๆ นี่ ว่ามีกี่รังนั่นแหละ
เอายากอยู่เหมือนกันครับผม
ซัดน้ำแล้ววิ่งไปเดี๋ยว
เอายากอยู่เหมือนกันครับ
มาไม่ใช่กลัวไอ้ที่กลัวเขาเผาแล้วจะไม่ก็ซัด จังหวะซัดน้ำมันถึงมัน
มาแล้วก็เสียดายครับผม ถ้าว่าหันหลังหลบกันนะครับผม เสียดายหล่าว มาแล้ว ถึงหน้ารังแล้ว ต้องเอา ต้องเอา
ถ้าว่าซัดเผาเลย ไม่ซัดน้ำกลางคน
ที่เอาพันนี้ได้ไหมด้วย นี่ อยู่หน้านะ ย้าย
วิจัยดิ วิจัย
ทุกรังไง ผมออกมา
ใจครับผม ระดมสมองตอนนี้
ได้ไหม
ทำพรือได้ อยากไฟลุกนี่นะ อยากไฟขึ้นนี่
น้ำลุยเลย
มานี่พ่อ รังอยู่นี่ รูมอยู่นี่
ปัญหาครับผม ปัญหา ดู เดี๋ยวไฟมันจะขึ้นข้างบนครับผม ต้นไม้แห้งไป
ย้ายทุกอันนั้นเลย มันเป็นช่องว่างนิดนึง
แห้งไปครับ
แต่หน้ารังมันโว่งเลยเดี๋ยววันนะ
นั่นก็นั่นเลย ตั้งหน้ารังพ่อ เอาไปถึงจี้เอาปะนั้น
นี่ลูกแม่น
เองมันนี่นะ
เอามันเดือบ
ฝนตกวะ
อ่ะ หลบ
ไม่เสี่ยงไง
มา
ฮะ เต็มแล้วก็เดี๋ยวนะ
จะไปบอกเขาสักนิดก่อนเนี่ย
มัน ถ้าหลบมาเราไปบอกเขาก่อนว่าเราเผาต่ออีก
ทำไมเผาไอ้นั่นหรอก ใบพร้าวอะ
มัน
ลูกนี่แหละ นัวลูกแกงทั้งยอด
ยอดนัวนี่
เอาครับ
นัว
มันไม่กล้าหรอกนะ ไปกันละครับ
เอาครับผม หลบครับ อ่ะ ค่อยวางประชาครับผม อุปกรณ์ไม่พร้อมครับผมนี่นะครับ
เอานั่นเลย โอเค
อุปกรณ์ไม่พร้อมครับผมนะครับ ว่าจะมาเอาต่อนะครับผมนะครับ นี่ถึงเอาไม่ได้นะครับ นะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะครับนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะครับ
วางแผนไหม
เราไปวางแผนไหมล่ะนะครับ ถือว่านะครับ ยอมครับ ยอม เอาไม่ได้ เดี๋ยวเผื่อพลาดครับผม เดี๋ยวไฟกินต้นไม้เขานะครับ
ก่อนไม่เอา เผื่อฝนตกวันสองวัน
เออ ได้เหมือนกัน ไป หลบครับ
คืออย่าบอกไอ้แค่รู้เลยนะ
เนี่ยเป็นตรงเนี้ย
มีดนะ เอาเลยไหม มีด
มีดปักกันดู นั่น ไปหลบครับ หลบ หลบครับ หลบครับ นะครับผม เอาไม่ได้ครับผม ค่อยว่าใหม่นะครับ ในวันฝนตกนะครับนะ นะครับ หลบก่อนครับผม ขอบคุณพี่ทุกคนที่รับชมครับ นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับนะ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สหายสายแดกกันครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ